แฮร์ริสก็บอกว่าทรัมป์เนี่ยเป็นเผด็จการตัวจริงถ้ามาแล้วระบบมันจะพังหมดเขาชี้แล้วว่าเป็นฟาสซิสต์เป็นเผด็จการเราก็ตกใจว่าโอ้โหมันแรงขนาดนี้นะครับแล้วก็อีกฝั่งนึงก็บอกยายเนี่ยเป็นคอมมิวนิสต์ นะครับแฮร์ริสเนี่ยเป็นคอมมิวนิสต์เรานึกว่าเวลาเลือกตั้งเรียกว่าเผด็จการเรียกว่าฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยมันจะอยู่แถวๆนี้แถวๆบ้านเรา ดูแล้วก็น่าพิศวงมากแต่อันนี้ก็เป็นการเมืองที่เข้มข้นนะครับสุดสัปดาห์นี้โค้งสุดท้าย10วันเนี่ยก็เร่งเครื่องนะครับเข้าเส้นชัย สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับว่าแฮร์ริสเนี่ยชนะไปประมาณ50เสียงได้ไป4รัฐทรัมป์ได้ไป43เสียงใน93เสียงได้ไป3รัฐแฮร์ริสตกใจมากที่คะแนนแกลื่นไหลลงไปเพราะว่ามันมีข่าวออกมาว่า แกไปส่งคนผิวดำตอนที่แกเป็นอัยการเข้าคุกไป 2,000 คนคะแนนลูดเลยครับ หรือว่ามีข่าวปล่อยออกมาว่าแกเนี่ยเป็นคนเปิดประตูให้พวกต่างด้าวต่างชาติรวมทั้งคนที่รับประทานสัตว์เลี้ยงด้วยเนี่ยเข้ามาซึ่งทรัมป์เป็นคนจุดประกายคนก็ตกใจแล้วก็คะแนนลูดเลยนะครับแต่ว่าตอนหลังแฮร์ริสก็บอกว่าทรัมป์เนี่ยเป็นเผด็จการตัวจริงถ้ามาแล้วระบบมันจะพังหมดเรานึกว่าเวลาเลือกตั้งเรียกว่าเผด็จการเรียกว่าฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยมันจะอยู่แถวๆนี้แถวๆบ้านเรา ครั้งนี้เนี่ยผมต้องฟังแล้วฟังอีกว่า เขาว่ากันอย่างนี้เลยเหรออันนี้มันประเทศประชาธิปไตยที่ตั้งมั่นแล้วนะเขาชี้แล้วว่าเป็นฟาสซิสต์เป็นเผด็จการเราก็ตกใจว่าโอ้โหมันแรงขนาดนี้นะครับแล้วก็อีกฝั่งนึงก็บอกยายเนี่ยเป็นคอมมิวนิสต์ นะครับแฮร์ริสเนี่ยเป็นคอมมิวนิสต์เราก็นึกว่าเรามีลุงคอมมี่อยู่ในรัฐบาลนะครับเป็นหมีเข้าป่ามันต้องแถวบ้านเรานะครับแต่ตอนนี้พวกนี้อยู่ในอเมริกาหมดดูแล้วก็น่าพิศวงมากแต่อันนี้ก็เป็นการเมืองที่เข้มข้นนะครับสุดสัปดาห์นี้โค้งสุดท้าย10วันเนี่ยก็เร่งเครื่องนะครับเข้าเส้นชัย